อะไรยัง
เอาเลย
ให้ก็หมุนเอาอย่างนั้นนะเออนะ
เขาซูมตรงไหน เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะนะซูม
ไอ้นี่แหละ สูง
อ๋อเอาใหม่เอามากดออกกดออกเริ่มเริ่มเริ่มใหม่
อย่างนี้แหละเอาเลยไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้พูดแล้วไม่ต้อง
ใช้ตรงคอเดี๋ยวเขาลากไปนู่น ได้ไม่ต้องลงน้ำ
อืม
มันดึงดึงหน่อยติดหญ้า นี่เราตกน้ำ อ้าว กลับมาอยู่ตรงกลางๆเลยต้องกลับมานี่ เอาวางไว้เฉยๆวางไว้งั้นอ่ะ
ขณะนี้เราอยู่ในทุ่งหญ้าเอเวอร์เกรด แหล่งน้ำของอเมซอน
แต่วางไว้เฉยๆเดี๋ยวมันวิ่ง
เราจะสาธิตการเป็นอยู่แบบชาวป่า
ปักไว้
ผมอาจารย์ต่อยและนาต้นสายกาก
เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว
ศิวะ ศรีแก้ว
เริ่มติดแล้ว
และสรยาท
ครับผมสรยาเป็นกองเชียร์ครับหาย
ครับ วันนี้เขาบอกว่าจะไม่อาบน้ำเขาบอก
ไม่อาบน้ำ เพราะเรามาไกลถึงอะไรนะ ที่ทุ่งหญ้าอะไรวะเกรด
ทุ่งหญ้าเอเวอร์เกรด
อะไรวะเกรดเราจะไม่อาบน้ำ
เราจะสาธิตการเป็นอยู่ที่ว่าอยู่อย่างไร้น้ำ
เออวางไว้เฉยๆ อย่างนั้นเลย เอาไม้มัดมัดตรง
ไม่มีถิ่นที่อยู่อาศัย
ครับไม่มีอะไรจะกินเลยต้องหาปลา ปลาติดแล้ว เดี๋ยวรอกู้ รอกู้ทีเดียวเลย
แต่มันมันมันต้องเอาไม้ตีด้วยถึงจะบอก
เยอะเดี๋ยวแป๊บเดียวปลาซิวขึ้นมา
ได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวก็ดึงเชือกเอาไม่ต้องลงหรอกเดี๋ยวปล่อยทางนู้นดึง หากินโคตรยากอ่ะ เดี๋ยวผมไป
ปลาไม่กินเนื้ออย่างนี้เนาะ
เอาวัวเข้าคอกก่อน
เนาะ นี่เริ่มขยับ
ขยับแล้วครับเป็นติดแล้วครับติดติด นี่นี่นี่กินใหม่แล้ว
เยอะด้วยอ่ะตรงฝั่งนี้อ่ะเยอะ ไม่ต้องเอาพวกกะละมังอะไรมาใส่สี่ห้าอันก็ มันติดเยอะขนาดนี้
ดูนะดูอาจารย์ตกปลาให้ดู
อันนี้เป็นคูคูปลา
อันนี้คือน้าต้นสายบวชนะครับ ถ้าตกปลาแล้วได้ปลาไม่ใช่จ่าต้น
วันนี้ตกปลาได้เลยนะ ได้กบ
ตกปลาได้กบ กินแต่ไก่ กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า
สะแพร่ลงมาเนาะได้เนาะคือ โหเลย
นี่ครั้งแรกของน้าต้นหรือเปล่าครับที่รู้จักตกปลาสะ น้าต้นครับ ใช่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
แค่เราเอง
อ๋อ เหียนปลาสะครับขโมยลุงกระตายยายขโมยหมดอ่ะสะแถวบ้านนี้หมดเลย สูบมามีปลาครับ
สบายป่ะ
นี่ครับชมหน้าครับคนนี้แหละครับ ปลาโง่ของเขา เยอะนะนี่
เยอะยี่
เอาเลยเขาใส่ใส่ประมาณนี้เลย
ใช่มาก็วางนี้เลย
ก่อนมันเยอะไงสระนั้นก็เอามาเยอะ
เดี๋ยวเรามาดู ภาพฝั่งนี้ก่อนนิดนึงครับ
มันไม่ค่อยหมด สระมันแค่น้อยๆหน่อย
ปลาซิวอ้าวเป็นมองตัวเมียครับผม
ปลาซิวต้องลงแล้วบอก ปลาซิวต้องลงแล้วมันตื่น
มาย้ายไม่ย้ายมาไว้ตรงนี้ด้วยนะ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย ได้แล้วครับหนึ่งตัว
รังแกเด็กเอ้ยดูเอ้ย
ดับดับดิ
รังแกปลาน้อย
โอ้ย
อะไรให้รังแกสัตว์ไม่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปลาหรอกต้น มันเกี่ยวเอามันตกใจว่ายกระโดดหลบ
อืม ตัวหนึ่งตัว เดี๋ยวหามดแดงแล้วมั้งเนี่ย
ตัวน้อยเกินเอามากบใช่ไหมเอามากอบใช่ไหม
เอามันครับ เดี๋ยวมาเลยเนี่ยขึ้นฝั่งเลย นั่นแหละ
เตลิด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 
อืม
ใครนี่ใคร ครับ
ตัวกระเปียกเดียวเฮ้ย
อันนี้แหลมมีใหญ่เหรอ
อืมโดยจานต่อยไหม
อีปลาปีไหนไม่รู้
ยี่ ปานปีนี้เลย ตัวเล็กตัวเล็กเสียศักดิ์ศรีพอเอาขึ้นนกปล่อยหมดแหละ
ลอยแล้วว่างไหม ไปได้คนเดียวสี่ตัวแล้วนี่เนาะ
ขี่ฟุกไง
พระอีกแล้ววันนี้ พระอีกแล้ว
หูใครจะมาเอาจริงเลยให้เด็กน้อยติดกอดตกก่อนต้น ต้องเป็นคนชี้เป้าเห็นไหมต้องเป็นคนชี้เป้าหัวตกได้หรอก
ลองยกมองดูหน่อย ลงเจนะ
อู้ กิ่งไม้
อู้ลน ผมมีอยู่มีอยู่ พอได้ห่อหมกอยู่
พอมีอยู่ มี
ตัดไปหมดแล้ว
น้าต่อยได้จะช่อนใหญ่นะ
ใหญ่โด้ยังไม่ใหญ่
ปีนี้แหละปีนี้เลย ช่วงไอ้นี้ต้นปีด้วยนะ
ตาเหลือตาขาว
นี่ปลาตัวขนาดนี้ใครเอาตอนไหนก็ได้หรอกเฮ้ย จอกเกินว่ะ อายเขารังแกรังแกเด็กรังแกเด็ก
แกเด็กอีก
ปลาเด็กปลาน้อยเอาขึ้นหรอกมันยังลืมเติบโตอีก
มอง
นอกสี
<laughs> นะครับผลงานปลาซิวอ้าวครับ นี่ไม่ถึงสิบนาที ก็ได้ห่อหมกอยู่ครับผมนี่ฮะ ยอดไหมครับ เสร็จ เราสู้แล้ว เราได้ห่อหมกแล้วดูอ่ะ นี่หลุด
กินง่ายแท้
ง่ายๆครับ
หากินง่ายแท้แล้ว ผมมาอยู่แป๊บเดียวนี่ขโมยใช่ไหม
ขโมย
ขโมยฮะ
ขโมยแล้ว
เออเออตัวอ้วนๆเลยช่วงนี้
อ้วนอ้วนมาก
ผู้ใหญ่กว่าปีที่แล้วเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วช่วงนี้มันจะไม่ค่อยอ้วนหรอก
ตก
นะนะ
ตกเยอะมากมันออกเยอะมากเลย
มันติดมันไม่เข้ามันไม่เข้าหัว
อืม
ใหญ่ใหญ่กว่าทุกครั้ง
ตามมาเล็กบอก
อ๋อมันใหญ่กว่าเนาะเออใช่
ใหญ่กว่า
มันออกมาเยอะนะที่เมื่อกี้ผมก็เลยต้องลากอยู่ข้างล่างไงไม่งั้น
อืม
ถ้ายกสูงก็จะหลุดเลยนะตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
มันจะหล่น อืมมันจะหล่น โอเคครับผมเดี๋ยวไปห่อหมกกันต่อแล้วฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเราแกะดูก่อน ตามไกลครับ
เนี่ย นี่
นี่ครับผม ไปเดียว
<laughs> ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าช่วงที่เอาตอนปีที่แล้ว
อืมปีที่แล้วไม่ใหญ่ขนาดนี้
ไข่
อันนี้จะเป็นมองตัวเมียครับ มองปลาซิวตัวเมีย มึง
ใช่อะไรหรอกวันนี้ตากล้องเขาอยากกินครับผม เขาไม่อยากเปิดเผยตัวจริง
ใช่ใช่
มาเยี่ยมผม
ดีใจมากครับว่าตึกมีตากล้องคนใหม่แล้วดีดีใจมากเลย
คือเขามาเยี่ยมผมปุ๊บบอกว่าอยากกินปลาซิวปั๊บจัดให้เลย หากินง่ายมาก
<laughs> หากินง่ายครับ
อย่าลืมใส่ชูรส
<laughs> อุบะมี
เราจะทะเลาะกันเรื่องนี้ทะเลาะเรื่องธุรกิจอะไร
รถหมด
โอ้มีสามถุงเลย เยอะมาก
ใครจะใครจะมองจะซ่อน
คือจำได้หมดแล้ว
เอาแล้วแล้วทำไมไม่เขย่าเขย่าแล้วค่อยเก็บเอาเหรอแล้วที่เหลือค่อยๆนี่ไงคือไง
มันไม่ทันไก่หรอก ทีนี้ไก่มันมาปุ๊บเก็บไม่ทันมันหรอก
อืมแล้วก็อ๋อก็กินไก่ไงกินไก่เลย
อ๋อมาอยู่ข้างในใช่ไหม
ต้องพาออกไงนะกินปั๊บต้องพาปลาออก
อืม
สิบกว่าตัวนี่ก็เต็มแล้ว
นี่คือปลาขาวหรือปลาซิวปลาซิวไหม
ปลาซิวอ้าว
อ้าวปลาซิว
ปลาซิวอ้าวจะตัวใหญ่มาก
<laughs> อ้าวปลาซิวตัว
แต่เป็นนี้จะ มันเยอะจน แต่มันไม่เออเพิ่งรู้ไงโอ้โหมันไม่เข้าว่ามันหลุดปุ๊บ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 ออก
มันจะยกปุ๊บเพราะมันใหญ่
มันตัวใหญ่เกินนะ
มันจะติดแค่หัวหน่อยๆไกลๆ
อืม เกือบ
เดี๋ยว
เกือบเสร็จเจฟฟี่ ได้
เจียวปี
เจฟฟี่นะชื่อมันชื่อชื่อ ออกออกคลิปเยอะนะไอ้ตัวนี้นี่ เป็นแสนเป็นล้านนี่ยังออกไปกับเขาวิ่งตามให้ช่วงนี้ วิ่งตามแหแบกแหไปแล้วก็วิ่งตาม
ไก่เขาเชื่องดีใช่ไหม
เชิงช้าใช่ไหม
เชื่องช้าไอ้นี่แหละโดน
ของชายใช่ไหม
เจอไม้เร็วนักไอ้เชื่องช้าเนี่ย ช้าเจ็บฟี่
อืมต้องรอมารอมากุ๊ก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 ดีมันอุ๊ อุ้ยขอโทษ
กลางหลัง
เฮ้ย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 อย่าจิกไก่โป้
กลางหลัง
ไก่ท้อง
อุ้ยขอโทษ
ไม่อย่าอย่าจิกปลา
โอ้ยขอโทษ
อย่าจิกปลาโป้ไก่ท้องอ่ะต้องกัดนะ
ตวีเห็นเนี่ยแกจะนี่เพราะว่าแกอยากชิมมากทุกๆครั้งแต่ไม่แกไม่เคยมาสักทีอ่ะ
อืม แกไม่มีบุญเนาะแกเป็นกระเทยไงมากินออกจากใกล้บ้านไม่ได้ผัวตี
หมดเดียวหมดเกิน
นี่ต้องประนามขอประนามนิดหน่อย
ต้องมา ตวีนี่ เออเนี่ยได้ปลาซิวเนี่ยบอกพี่ด้วยบอกพี่ครับผมจับปลาซิวเอ้ยพี่ติดงานอ๋อ
เดี๋ยวไป
โอเคผมบอกแล้วเด้อคิดในใจ
ไปได้เจอน้องการน้องการบอกแล้วไปแล้วเนี่ยไปแล้วอุทยานบ้านสวนอ่ะ
อืม
ตอนนี้
ผู้ชายนั่งเยอะไงแถวนั้นแกไปแถวตรงนั้น
บอกอุ้ยทำไมไม่เรียก
ฮะ
ผู้ชายเยอะ
ไหน
แกไปดูผู้ชาย ร้านนั้นน่ะ
ไกลแล้วจะได้เห็นผลงานภายในพริบตา แล้ว
หมดแล้วครับผม
นู่น
ผลงานภายใน
นู่นข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
นะ
เจนู้นที่ในมองอ่ะนั่น
เอ้ นั่ง
เดี๋ยวดูผลงานเสร็จไหม
นั่งคุยกันแป๊บก็ได้ปลาปั๊บ เออ
อืม
นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวรอดูในเมนูเลยครับห่อหมก
ครับ
หมกหมก
เออไม่ใช่หมกหมกปลาซิว
หมกปลาซิว
ไข่เผาเออค่ำคืนนี้ครับ
อ่า
มันเป็นบรรยากาศที่ฟินมากโอเคครับผมแค่นี้ก่อน ไกลแล้ว
จับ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 มามาเดี๋ยวถือให้
ชุบแล้วชุบแล้วเอาถือไปใช้เลย
โลโลอีกห้าพันไปแล้ว ยี่ดูดูแพงแท้ห้าพัน
ชิมอะไรชิมปลาทูป่ะ
สามแปดนั่นแหละ
ประตูเออไม่ต้องหรอก
อ๋อ
แพงแพงรุ่น
มั้งประตู
อนุญาตให้คุณแม่ปลาทู
เก่านะ โลโลสองพันสิบหกสองพันสิบหก
อืม
ว้าว
ยี่
อือหือ
รุ่นใหม่สองพันสิบหกรุ่นใหม่ไหม
นี่ครับผม
น่ากินมาก
เพื่อนๆมา เอฟ ซี มาอยากกินปลาซิวจัดให้ครับอือหือ
ยกเลยยกเลยยกยกไปนู่นเลย
เดี๋ยวร้อนนะ
มันเก้าละโคนาด
ร้อนนะ
เออ
ไหนนะ
จำจำจำ
เอา
อืม
อ่า
โอเคครับผมเสียต้อย
มาชิมเลยครับผมชิมตะลิงปิงบ่
ปิงปิง
ตะลิงปิง
นี่
โอ
สุกเลยใช่ไหม้นี่
ใช่แล้วครับผม
จานแล้ววันนี้
ตึงโป๊ะ
โป๊ะติงติง อ่าชิมโชว์สักตัว
ทุเรียนบอก
นัวไหมนัวไหม
ร้อน
ไข่เต้นปาก
ได้ข้าวนะ
<laughs> ใจเย็นๆอีกสักแป๊บนึง
อ๋อเออ
อร่อยไหมเสีย
อันนี้
ไปได้เนาะ
มังกรอ่ะมังกร
ได้ได้เลย
ได้เลยเนาะโอเคโอเคโอเค
ได้เลยได้
ที่มังกรมังกรเนาะ
ได้ได้กินอ่ะ
โอเค
ใช่ไหมล่าสุดมังกรเนาะ
อ่า โอเคครับผม
อ่า
นะครับ
นี่ครับผมกินใบกะเพราครับผมปลาซิวผมกินบ่อยแล้ว
เคแนนเหลือสองพันแปด
นี่เราต้องกินคู่กับใบกะเพรา
สติก้าเหลือสามพันสอง
เดี๋ยวนะ
ร้อนมาก
เออ เดี๋ยวไหม อือฮึ จัดจัดจัด
เออต้นคูราโดนี่หว่าคูราโดเนาะ
อืม
ใช่ผมโคโด
สี่พันเหรอ
มันสามพันแปดนั่นแหละโคโด
โอเคนะ
รุ่นผมอ่ะสามพันแปด
นี่ครับยอดเลยเที่ยวนี้
สองพัน
แจ่ม
ตกแล้ว
สิบสี่
เลยใช่ไหม
ตกแล้วสามแปดสามห้านั่นแหละ
นี่ครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
มาดูความอร่อย